สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม NyanIng Gamer ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมKritika Online นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการตกปลาแบบละเอียดนะครับ โดย อย่างแรกเราต้องมี วัตถุดิบจากการย่อยไอเทมก่อนครับ ซึ่ง อยู่ในหมวด วัตถุดิบในช่องเก็บของกดปุ่ม I นะครับ นะฮะก็ เมื่อเรามีวัตถุดิบเพียงพอแล้วนะฮะให้ไปหาที่ ABC Fish Layer นะครับ โดยมันจะมีลักษณะเป็น ตัวแมวอ้วนถือขั้นเบ็ด ไม้ไผ่นะครับ เนี่ย เลยครับ โดยจะตามหามันได้ทุกเมืองนะครับ ที่มันมีบ่อน้ำให้ตกปลานะครับ ส่วน ไอ้บ่อตกปลาเนี่ยหาได้ตรงไหนในเมืองครับ ก็ สังเกตหาตามเมืองง่ายๆนะครับ ให้หาตรงที่มันมีป้ายรูปปลานะครับ เนี่ยป้ายรูปปลานะครับ ต่อไปจะเป็นการซื้อการแลกตัวขั้นเบ็ดก่อนครับ ลำดับแรก ก็กด F ที่ ABC นะครับ กด F ที่ ABC แล้วก็ เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่แถวหน้า2นะครับ เนี่ย สำหรับผู้เล่นใหม่ให้ ซื้อไอ้ขั้นเบ็ดสีขาวนี่ก่อนนะครับ ก็มันจะใช้วัตถุดิบดังนี้ก็คือ Green Magical Crystal Piece แล้วก็ Magical Energy นะครับ โดย Green Magical Crystal จะใช้ 50 ชิ้นนะครับ ส่วน Energy นี่ใช้จำนวน 2 เม็ด แล้วก็ต้องการอีก 1,000 โกลนะครับ ก็ จะซื้อได้ก็กดตรงนี้นะครับ กดซื้อ ขั้นหนึ่งซื้ออันหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อซื้อมาแล้ว ก็ต่อไปจะเป็นการซื้อ ตัวเหยื่อล่อครับ โดย แนะนำให้ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำให้เอา สีขาวไปก่อนนะครับ เพราะว่า จะได้ประหยัดวัตถุดิบในช่วงแรกๆนะครับ ในช่วงแรกประหยัดวัตถุดิบไปก่อน นะครับ พอมีขั้นเบ็ด ระดับสูงๆประมาณสัก สี ฟ้าขึ้นไปครับ จะได้ใช้เบ็ด ระดับสูงๆตัวเบ็ดนะครับ ตัวเหยื่อล่อ นะครับ โดยมันจะต้องการGreen Magic Crystal Piece 1อัน แล้วก็ Magical Energy Fragment จำนวน1อันนะครับ สามารถหาได้จากเจ้าอุปกรณ์ ที่ drop จาก dungeon นะครับ แล้วก็ใช้อีก100โกนะครับ กดซื้อกี่ชิ้นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่วัตถุดิบ ในการแลกไม่เพียงพอก็สามารถใช้ ปลาสีขาวนะครับ แล้วก็ถุงขยะ อันนี้ได้จากการตกปลานะครับ กดแลกได้เลยกี่ชิ้นกี่อย่างก็ว่าไป นะฮะ แล้วก็ เมื่อ คุณมี พวก ขั้นเบ็ดแล้วก็เงินถึง 10,000 แล้วก็ปลา สีทอง จำนวน 36 อันนะฮะ ก็ ถ้ามีเพียงพอแล้วก็สามารถกดซื้อแลก มาได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นการต่อยอดระดับ ขั้นเบ็ดตกปลาครับ ตอนนี้ผมก็มีแค่3ตัวครับ เพราะว่าไอ้ปลา ครับบูชาร์กเนี่ยเป็นปลาที่ หายากสุดๆแล้วครับ เป็นปลาที่หายากสุดแล้ว นะฮะ ส่วนใครที่สงสัยว่าไอ้ขั้นเบ็ดที่ผม มีอยู่เนี่ยเป็นสีฟ้าเนี่ยด้านหลังผมใช่ไหม เนี่ย มันได้จาก กิจกรรม อะไรสักอย่างเนี่ยผมเองก็ไม่รู้
อย่างหมาหอน
คือผมได้มันจากตอนเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องกิจกรรมรู้สึกจะชื่อกล่องว่าDaily Reward Box นะครับรู้สึกเป็นแบบสุ่มด้วยนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่เขาจะได้ในตัวหลักนะครับ ได้ในตัวหลัก ส่วนตัวรองนี่ผมยังไม่รู้ครับ เพราะว่า พอดียังเก็บของยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับ ก็ <coughs> สำหรับใครที่ยังสงสัยอีกว่าสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยมาใหม่ๆนะครับ ถามว่า ไออุปกรณ์ที่เราได้เนี่ยจะไปย่อยเอาวัตถุดิบได้ที่ไหนคำตอบครับ เนี่ยฮะ เครื่องย่อยอุปกรณ์นะฮะ หาได้ตามเมืองทั่วไปใกล้ๆประตูดันเจียนนะครับ เมื่อกดไปเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็น เดี๋ยวนะคอมค้าง เนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ก็ นั่นจะเป็นนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ย่อยก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมย่อยไปจนหมดแล้ว ยกเว้นไอ้สองอันนี้ครับ เพราะว่าไอ้สองอันนี้มันย่อยไม่ได้ เพราะเป็นของที่แลกมากิจกรรมมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับ วิธีการตกปลาแบบละเอียดนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ ก็ แล้วก็ต้องขออภัยณจุดนี้ด้วยครับ เพราะว่าผมพอดีผมพูดเร็วไปหน่อย อาจจะฟัง ไม่ค่อยรู้เรื่องในบางช่วงเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเป็นคน พูดจาเร็วมากหลายวินาทีต่อคำ <laughs> ก็นะ เอาละยังไงก็ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม กดติดตามเพจนะครับ เพจ NyanIng Gamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยเลยครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคราวหน้า บ๊ายบายครับ